สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปสาระดีๆทำเองง่ายๆ by ช่างแบงค์นะครับ วันนี้จะมาสอนก่อไฟนะครับ ก่อไฟเตาถ่านครับ ที่ง่ายที่สุดใน3โลกเลยฮะ จุดไฟเสร็จสะบัดตูดหนีครับ อุปกรณ์ที่ใช้ครับ กระดาษเช็ดชู่ครับ ไฟแช็ก แล้วก็ น้ำมันพืชใช้แล้วครับ นี่แหละฮะ น้ำมันพืชใช้แล้วมีประโยชน์มากนะครับ อย่าเอาไปเททิ้งนะ ก็จุ่มลงไปเลยครับ ไม่ต้องรีบร่ำทำเพลงฮะ กระดาษเช็ดชู่นะครับ จุ่มน้ำมันพืชที่ใช้แล้วลงไปครับ ก็วางไว้ตรงกลางเตาเลยฮะ วางไว้กลางเตา โอเค วางไว้ตั้งๆ ก็สังเกตนะผมจะจุ่มไม่หมดนะ จะเหลือ ด้านที่ยังไม่โดนนะครับ โดนน้ำมันพืชนะครับ เอาไว้จุดไฟ โอเคครับ เหมือนเป็นการอุ่นน้ำมันนะคู่ คราวนี้ใส่ถ่านเลยครับ ไม่ต้องใช้ฟืนต้องอะไรครับ แล้วสูตรนี้ จะ ไม่ค่อยมีควันนะครับ ไปรบกวนชาวบ้านเขาเวลาก่อเนาะ คือปกติถ้าเราใช้ฟืนเนี่ย มันก็จะมีควันนะครับ ตลบอบอวนเลย ไปรบกวนชาวบ้านเขา อันนี้เราเอาถ่านอ้อมๆไว้นะฮะ เทคนิคนะครับ อ้อมๆไว้นะครับ แต่อย่าไปเท กำพวดใส่ไฟเลยครับ ไฟมันจะดับ เพราะมันยังไม่ติดดีนะฮะ อ้อมๆไว้ครับ อยู่ที่การเรียงไฟนะครับ ทำไมต้องจุ่มน้ำมันพืช น้ำมันหมู น้ำมันหมูก็ได้นะฮะ น้ำมันอะไรก็ได้ครับ น้ำมันธรรมชาติเนี่ยนะครับ เอาขยะที่เราใช้แล้วเนี่ย ที่เราคิดว่าไม่มีค่าแล้ว อย่างน้อยก็มาก่อไฟแทนขี้ใต้ได้ครับ ขี้ใต้เหม็นนะ ขี้ใต้มันเป็นยางไม้ครับ มันเหม็น อันนี้ไม่เหม็นนะครับ ไม่มีกลิ่นควันก็มีแต่มีน้อยค่อยๆ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ หลักการก็คือมันก็คือน้ำมันดีเซลเราดีๆนี่แหละครับ ไอ้น้ำมันพืชเนี่ย <laughs> จริงๆก็คือ สามารถจุดติดไฟได้นะครับ อันนี้เห็นไหมเราเอาถ่านล้อมๆไว้ ให้มีรูอากาศ พอเสร็จแค่นี้ก็สะบัดตูดหนีได้เลยฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดู แป๊บเดียวครับ พอมันติดไฟมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็โอเคแล้ว เรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปเฝ้า ไม่ต้องไปพัด ไม่ต้องไปทำอะไรนะ ติดแล้วฮะ นี่ครับ ติด โอ้โห นี่ต่อให้อะไรก็ไหม้หมดนะ ถ่านเทิน เนี่ยครับ ก็นี่ดูครับ เนี่ยครับ เผาไหม้อยู่ข้างล่างนะ ก็มันก็น้ำมันเราดีๆเนี่ยครับ น้ำมันพืชนะ สามารถจุดติดไฟได้เนาะ โดยมีฉนวนเป็นกระดาษเช็ดชู่ โอเคครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม